เขาเอาลงหั้นแล้ว
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะ สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้องเอ้ย ไม้มาส่งแล้วเนาะ ไม้มาส่งเรียบร้อยเลย ฮอดเฮือนเลย คิดว่าสิมาบ่ทัน เอาลงหั่นเลยเด้อ เอาลงหั่นแหละ บ่ว่ามาผู้เดียว <laughs> คิดว่ามาผู้เดียว ไม้รอบสุดท้ายพี่น้อง เอาวางนี่แหละ ข้างคลองนี่แหละ ก็เดียวว่ามาผู้เดียว เอาไว้นี่ก็ได้ เขาเจ้ายังกินข้าวนะ บ่ว่าพวกแบกยังกินข้าว ปงไว้นี่แหละ โอ้ย ดีแล้วมันแดดนะ แดดให้คนเกี่ยวข้าว 30 บ่นี่นะ อ๋อ ข้อยจนว่าสิเมือแล้ว โอ้ย ก็อย่าแล้วว่ะ เอาอยู่ในใกล้ๆนี่บ่ หรือว่าไปเอาอยู่แก่งกอกพุ้น
อยู่ในนี่นะ ตะแลนี่แหละ
เออ คิดว่าเอาฮ้านอยู่แก่งกอก
แถมปลั๊กไฟพร้อม
โอ้ย แดดเด้ บ่ไหวเด้ แดดแท้ เพิ่นสิกบมื้อนี้บ่ใหม่ เพราะว่าสร้างเพิ่นว่าเพิ่นสิกบมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ด จักเพิ่นสินั่นหรือยังเพราะว่ามันค่ำแล้ว กบยามมื้อแลงบ่ ฮึบ่ไหวบ่ไหว แดด ลอยไปแบกเอาไม้เด้อนางลอย พากันกินข้าว ไปแบกเอาไม้เด้อ เขามาสองคนแกะขี่รถมาคนเดียว
ก็จำเป็นต้องใส่ขี้มันป่า
ในเจนยา
ขี้มันสีปิ้ง
อย่าเลย
มันสีกลมเนาะ
มาเด้อทางนั้น
ลำลำเด้
สดแซ่บสดแซ่บ
มามามา
ปิ้งปลายัง
บ่ว่าไอ้เกิ่งไปหาปลาได้หลายขนาดนี้นี่ติ
ได้ดีเรื่องนี้
บ่าวอันบ่าวเวียง
เราปั๊มคั่วปลาได้ที่ว่าเสียงดังเมื่อกี้
บ่ คอยว่าอยู่
บ่แม่นถูกหัวปลาบ่
เราถูกหัวปลา
โพด
เอาของเอาปลาเป็นไว้ลาวแล้วก็ทุบเลยเนาะ
แน่
เออ
เสียงตีตุ่ม
ตึมเขาเราเฮ็ดนำอยู่เวียกยา
ๆว่าอยู่ปลาคือปลากระบอก
ก้างแง่
ชื่ออยู่ใช่นี่นะ
มันก็ตึกจะรุ่งน้ำทาง
กล้วย
เออ
เขาขายกล้วยนะขายกล้วยจีน
จะพ่อมันยังมีแต่ปลาบ้านเฮา
บ้านนี้แห้งหลายเนาะบ้านนี่เนาะ
กอง
ขามาโดนเฮาบ่ได้
บ่
ลาบก็เป็นนะปลา
เป็นนั่นแหละลาบเห็ดสม
ก้อยก็ได้
เฮ็ดจมไปจังซี่ครับ
วานเขา
เห็ดสมนะแซ่บ เช้าได้ข่อยขี้ขาน
แต่ว่านี่เห็นว่าเลยเนี่ย
จะไปเห็นหยัง
เอว
ปลากระบอกนะผมบ่ได้อยาก
คือว่าหมู่บ้านนี่
ซื้อปลาปากเลยมาลาบ
ยอมจะรุ่งก็เต้นเด้งเด้ง
คัน เออซื้อมาก็ได้คันมันสดเด้ เอามาเห็ดสมปลา เห็ดเป็นโตกะคัก
ปลากระบอก
เมื่อบ่ไม่เมื่อ
ปลากระบอกกับปลา
เขาเอาลงเบิดเลยเด้
ปลากระบอกกับปลานะ
อามาจะไปให้นางน้อยกินนี่
กินได้สิเป็นไม่ได้
ได้ว่าจะไปให้กินนี่ก็สิบริการนะคักแต่ว่า
ได้อยู่แล้ว
โอ้ยจำนี้ไม่ได้เลยกันแล้ว
กินได้ค่ะนอกจากนางบ่อยากกินสิว่านางกินบ่ได้
เดี๋ยวปลาตัวน้อย
ปะ ปลากระบอก2 4 6ปลาแซ่บ เฮ็ดมื้อนี้บ่ เอ้า กินกับลูก ไม่มา สังกะสีเอาเขาไปเอามาเลยเด้อ
ช็อกโกแลตกีตาร์นี้นะ ไปเลยหุ่นต่อ
กินให้เขาเบิ่งดูฮะ นั่นแหละบาดนี้บ่ต้องห่วงว่ายันลูก
เออตั้งเอื่อยด้วยไปอยู่นะ
ยันลูกอยู่นำกันได้อยู่นำกันได้ สิเป็นวิชังเด้ กินได้ไหม
เออจ้าเถอะกินรอด
สิถือไม่หีบหวนอยู่ เป็นอะไร
ปลาดุกปลาเค้ก
ปลากระบอก
ปลากระบอกปลากระบอก
ปลากระบอกมันไม่ปลาดุกไป
มันบ่พิษบ่
บ่เผ็ด ไผสิคือผิดปลากระบอกนะ ปลาหางแดงเขาบ่ให้กิน แต่พวกอยู่กำนะ อันนี้มันบ่ได้หางแดงหางขาว
ใช่ข้าวเด้
เออได้ใช้ข้าวเขาเด้
ล้างเลยเขาสิไปแบกไม้เอ้า
เอามายืนให้เมียแน่
เขาไป
นั่งดีๆนั่งลอย นั่งงามๆหน่อย โอ้หิวน้ำเลย
ปลาลูกโอสา
คุณเพ่งเอามากินข้าว มากินข้าวน้ำแม่เร็ว ป้าน้องอยู่หันแล้ว เอาวัน ใส่ถ้วยเป็นบ่ใส่ถ้วยบ่ อันนี้กินขนมเลย มากินข้าวไว้ไว้
จะด้วย
มาจะโดย มาจะโดยมาจะโดย
ปลาลูก
สิพ่นเข้ามาเลยบ่
ปลาลูกอันนี้ แสบเป็นป้า
แซ่บบ่
มันสอะไร
คอยก็บอกว่าแซ่บช็อกโกแลต ติดใจพี่น้องเอ้ยป้านางว่าป้าลุงแซ่บสบายดีก่อนสบายดีก่อน
สบายดีปลาลูก
โดย
ปลาแสบ
ขอบใจละลายๆเด้อสิ
หัวใจละลายเลยปลาลูก
สิขาขนมมาแซ่บมาให้กิน
ที่ข้าวขนมมาแสบให้กิน
เอาดอก
แซ่บหลาย
อย่ากินหมด
ว้าวดู แซ่บหลายป้าลุง
เจ้าสิกินหมดบ่
เออ
โว้ ไป
แซ่บหลายป้าลุง
เอาไปบอก
ว้าวดูบุญเพลง
สิกินหมดบ่ขนมนี้
กินได้ไหมเขานะ
กินมาได้
หัวไปแน่ขนม
จงไว้กินหลายเถื่อแน่
มาเถื่อเด้อ
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นนั่งได้ตัวนั้นน่ะ นั่ง ตอนนั้นได้นุ่มตอนนั้นนี่
อืม
อันนี้กินมันมา ทำมันมาแบบ
อีหยังอะนะ เจียวบักพริกโอ้
เจ็บบอกพี่
ย
กินแล้วไม่เอา
เจียวบักพริกนางก็ดิ
กินหมอก
มันไม่ก็เลย
บ่บ่ติ
มีออกไปบ้า
เอาไปไม่ติบเขานะ
มาดูกัน จะรู้พี่ ไม่เข้าด้วย เข้าđâu anh chúng không không
แซ่บแห้ง
ก็มือเอาได้เลย
อุ้ย
ก็ยังไปกินมื้ออื่นน้ำแน่ ไปไปสิกินมื้อเทื่อเดียวเจ้าน้อยก็บ่มีกินได้บัดนี้
เออ
โอ้ยอยากได้อยากได้บ่มีกินได้บัด
บ่
มันเบิดเลยเด้
เอ้ยแต่คุณบอกยืม
จะให้กินหลายเทื่อ บ่ให้กินเทื่อเดียวเบิด
ก็ อย่าลอย
กินข้าวจะโดยจะโดย
มาเด้อกินข้าวเด้อชาวไร่
มาจะบาลุงกินข้าว มาเลย FC กินข้าวเด้อ
อ่า
ไอซี ข้าว
กินข้าวก่อนกินขนมนะเอาไว้ก่อนขนมนะ บุญเพ่ง เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนโดยเอาไว้ก่อน เอาออกมากินข้าวมันเรียบร้อยก่อน
อยากรอด จะเข้าไลน์ไหม
มันแก๊สได้กูโฮม
เด้
กำพู มันแก๊ส แต่เงื่อนบอกไว้ อย่าพูดจะเตะจุมพี อย่าพูดจะเตะจุมพู นี่ดอกกำพูตำนี่หรอ
อืม
มันกำพูตบไหมล่ะ มันแกงก็ บด มันคือ จะไปรับ อืมข้าวหลาน
แซ่บบ่
บิเนี่ยอุ้ย
เคยกินอยู่บ่นางลอยปลา
บ่เคยกิน
ปลากระบอก
โน
มาเคยกินขอยเลยคือกัน
บ่เคยกินเลยบ้านเจ้าบ่มีปลาแม่นบ่
โน
แต่ปลาตัวน้อยมันไปเป้โอ้ลงมือเลยบอก
ไปตำบักพริกก่อน
ไปตำบักพริกก่อน
มันบ่เผ็ดดอก
โคตรหลาย
ขอแซ่บ
เจ้าน่ะแซ่บเนาะ ไงเจ้า ตำมึงรู้ตำใส่ยังไงตำพริก ลงมือแล้วได้พี่น้องเลย มาไม่มาก็แม่น กบเลย กินได้ครึ่งหนึ่งนะคิดเห็นว่าจะตำแจ่วพริกบาด อันนี้ก็กวดลงน้ำแน่มันหกแล้วก็ดี มันแม่นที่กองไว้ในพื้น มันบ่นางลอย มึงดูหกนี่ เขาว่าตำแล้วนะให้ล่างแล้วก็กวบไว้ สากคือกันสากเอาขึ้นไว้อยู่
โน
เอาไว้อยู่หม่องกระเตาะนะ หมามันจังบ่เลีย ขึ้นมาไปถิ่มไว้นี่หมาเลียได้ เจ้าก็แซ่บเลย โอ้ เกลือเป็นหลัก นะ ตำแจ่วหมกพริกเบ้ย ครัวนี่ปลูกมันบ่ต้องว่างไปแหละครัวเฮาว่าเฮ็ดอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ย เนาะนางลอย
โน
นี่บ่วงก็คือบ่ไว้นี่รถน่ะ บ่ได้เด้อเนาะหมา เสียงนี่สุดยอดเลยนะ ดัง เด้อไปหา หมอตำแต่ว่าเบิ่งมันบ่มีคางมันท่วมดังๆนี่เลย นี่มาตำมามันจะบ่ดัง ตำมาใกล้คือ เก่า เนาะ
คือแล้ว
เสียงตำเนี่ยเปลี่ยนกันแล้วนะเนาะเสียงผัวดังปังปังปังหัวเมีย <laughs> เกลือเข่าแล้วนี่มานี่ ตำแจ่วพริก
ใช่
กินข้าว3 4 5คำคิดหัวมือเออ ตำแจ่วพริกก่อนบ่แซ่บ
บ่มีแจ่วพริก
มีบักพริกอยู่สองตอน สองอันนั้น
วันแท้ แพมเพิร์สลูกนี่ทิมแล้วบ่น่ะหรือบ่ว่าจะมาอ่อยไฟบ่
ถิ่มแล้ว ถิ่มแล้ว คนเข้ามาเบิดแล้วบ่ มันแดด
บ่เบิดง่ายดอกพอละคนผู้เดียว
อืม
30แผ่นนั่งลอยไปสอยหัวบ่
30เพลง
โอ้ยคือหมักแค่ตำนะเอ้าตำ ตำแจ่วมาพริกว่าซั่น ครัวนางลอยอันนี้
ครัวนะเขาว่าอยู่นี่แหละไม่ต้องไปทางใดดอก
ฮะ
อยู่นี่แล้ว
เออเอาอยู่นี่บ่
เอาอยู่นี่แล้วต้องมั่งต้องมิ่งไปทางใด
เอาอยู่นี่บ่นางลอยครัวสิเอาอยู่นี่บ่
โดย
ให้เราเห็ดอันนั้นเด้ เห็ดสั้นนะ เห็ดสั้นมองว่างถวยนะให้มันสูงๆให้มาวิทย์แน่นะ
น้องลอยบัดตำแจ่วกินกับหยังน้องลอย
กินกับปลา
เนี่ยเขาว่าเห็ดสั้นแบบสั้นสั้นวางคองนะพี่น้อง ผมบอกว่าบ่ให้มามันถึงค่ะวางอยู่ลุ่มมันก็สิมานี่มาแรงขึ้นมามันสิมาเลียถ้วยเลียบวง เห็ดเป็นสั้นวางของนะ อันหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำก็โอเคแล้ว
น้องร้อยโคกแตกแล้ว
พอ พอแล้วอ้าว ไม่ใช่ถ้วยได้อบัดนี้ จะบ่ใส่ปลาแดกบ่
ช่วยอยู่ตารางคุณแล้ว
บ่ใส่ปลาแดกเด้
บริษัทประเด็ก
อากุย เรียบร้อย เกลือกับแป้งนัว
ไปไปกินกิน
เด้มือ ผ้าเช็ดมือก็อยู่กับหม่องได้เลยนะ
ไปเบิ่งกิน
ผ้าเช็ดมือก็
ไปกินเบิ่งให้มันครับ
อ่ะไฟขึ้นมานี่นะแจ่วแจ่วพริกพัวจ้าน้องลอย
เกี่ยวกับพริกคือกัน
เอ้ย
ปลา
ของผัวกับของเมียไปเสียบกว่ากันจ้าเอ้ย
ของผัวกับของเมีย
ของผัวในสิมีน้ำของเมียในแจ่วผง นะกินโล
ใช่ไหม
อิ่มแล้ว
กินขนมโอ้ย
เชอะบ่แม่นเบิดแล้วบอกเขาบอกว่าจงไว้กินมื้ออื่น
เอาเลยเอาเลย
บ่ได้เบิดบ่ นี่แหละบ่ได้เบิด
คอยบอกว่าแบ่งให้คอยแน่ก็บ่ยอมแบ่ง
ขนมอันนี้แซ่บอีหลีว่ะ ช็อกโกแลต บุญเพ็ง เคยกินอยู่บ่ ขนาดลูกสาวเขายังติดใจเลยขนมอันนี้
ขนมอะไร
ฮะ
ขนมอะไร
แม่น มันหาซื้อยากก็อยู่ลาวบ่ฮู้ว่ามีบ่ ขนมอันนี้นะ ขนมช็อกโกแลต มันใสมันนุ่มๆ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่สั้นคะแนนมีแนวกินน้องน้องลอย
เขาว่าบ่เกิน 2 มื้อ
น่ะเออ
ขนม
อีหยัง
ขนม
มันที่ช่องมือมันบ่จักฉบเลยมานี่นะ
จักเหลว
อุ้ย
โอ้ย
อันนี้ บ่แม่นจะเบิดช่องศพหรือบ่นางบุญเพ็ง นะ ขนมมันน่ะก็ขนมปิดน่ะก็เบิดเป็นจักขนาดเลย กินบาแต่มาฮอด ตอนมาเห็นใหม่ๆน่ะญาติได้ปุบปับปุบปับ
ทั้งแม่
อยู่แล้วว้ายอยู่แล้วว่ะ <laughs> อยู่แล้ว จะหน่อยอันที่เป็นอันนั้นเลยค่ะ กินหลายหลายท้องนะ บุญเพ็ง
บ่ได้กินฮอดเขา
กินแล้วแล้ว
กิน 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 ข่อยบ่กินเขาและกินขนมอีนแหละ
แม่นใช่บ่ มานั่งกินดีๆนี่นั่งกินนั่งลงนั่งลงนั่งงาม
น้องงามๆให้ป้าลุงเพิ่นเบิ่งแล้วได้นางงามๆเป็น
ๆจะหน่อยบ่ได้ขนมเด้อ เออ
น้องลอยกินฮอดก้าง
ตาคอเด้อตาสวดไปเด้อ
เล็มคักเล็ม
มาหาแบบมาโอ้ใช่กระทุงยาง
กินทั้งทุกอย่าง
อย่ากินอย่ากิน
ทิมแม่ทิมแม่
อย่า อย่าอย่าทิม
ไผพากินทั้งทุกอย่าง
นางลอยจะใช้ลูกเจ้าเขียวเด้อ
เอาออก
ไปก่อน
หืม
โอเคพี่น้องสิกินกันแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณคุณผู้ชมเด้อแล้วก็กดแชร์กดติดตามเนาะ ไว้ก็ใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละเนาะสิได้เมื่อแล้วบัดนี้ค่ำเลยมารับลูก ไปแล้วพี่น้องสบายดี